สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง Titanny Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับ Achievement การพบกันอีกครั้งที่แสนยาวนานนะครับผมวิธีง่ายๆของการได้ Achievement นี้เลยก็คือการตามน้องชักกี้ไปนะครับผม ก็ให้เราทำการวาร์ปมายังจุดนี้นะครับผมเพื่อที่จะตามน้องชักกี้ไปยังจุดในแมปเรื่อยๆนะครับก็คือตามเขาไปเรื่อยๆ ก่อนที่เราจะไปตามน้องเราต้องเคลียร์เส้นทางให้สะดวกก่อนที่จะพาน้องไปอย่างสมบูรณ์ไม่งั้นน้องจะใหม่นะครับผมโอเคงั้นครับผม